สวัสดีครับผมวันนี้พี่ตากับพี่ยัดเขาไม่อยู่ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเป็นพิธีกรเองครับปกติเนี่ยเวลาเราจะถ่ายกันเนี่ยเราจะนัดกันมาที่ออฟฟิศใช่ไหมแต่วันนี้ไม่เดี๋ยววันนี้เราจะบุกเอาเกมไปเล่นให้ถึงที่บ้านใครวะบุกเอาเกมไปเล่นให้ถึงที่บ้านเลยเดี๋ยววันนี้ครับผมผมจะบุกไปบ้านไอ้ไต๋เพราะวันนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ผมจะเอาคำถามเนี่ยมาทดสอบสองคนนี้ว่าเขารักกันจริงหรือเปล่าแล้วผมก็จะมีเงินรางวัลมีของทำโทษมีอะไรด้วยไป นี่อยู่หน้าบ้านไต๋ๆแล้วเดี๋ยวเราไปข้างในกัน มันน่าจะหลับอยู่แหละเหี้ยบ้านมีกล้องวงจรปิดด้วย รู้ว่าออฟฟิศอีก โอ้ ไป ตุกรูตุกรู ไป ไป จุกรู ไป ไหนนี่พี่มีเกมมาให้เล่น ของข้าว เร็ว ข้าวจ๋า
เออวาดในฝันเหรอครับวาดภาพในฝันนะ มาไหมเนี่ย
อ่ะมีเกมมาให้เล่น
มา ไม่ไม่ไม่ไปเล่นที่ออฟฟิศ
โอ้ย ไปออฟฟิศก็เสียเวลาว่ามึงต้องแต่งตัวอาบน้ำขับรถไปนี่กูเอาเกมมาให้เล่นเลย
เหมือนคนที่ออฟฟิศไม่มีอ่ะเหมือนเหงา
เขาไม่อยู่กันวันเนี้ยเขาไปธุระถ้ามึงตอบไม่เหมือนกันมึงจะโดนลงโทษ ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมนี่ของลงโทษกูเตรียมมาแล้วอันนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับพี่ก็เลยมีเกมมาให้เล่นเป็นเกมแบบว่าทดสอบว่าสองคนเนี้ยจะรักกันจริงหรือเปล่าถ้าตอบเหมือนกันพี่ให้เลยหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าตอบผิด นู่นโดนตรงนู้นโดนเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำกันซะนะโอเคไหมพร้อมยัง
มาดีๆก็ได้
ข้อแรกครับผมไตไต ชอบกินอะไร อ้าว ไตไตชอบกินอะไรครับคนเราเป็นแฟนกันมันก็ต้องรู้ใจกันใช่ไหมว่าไตไตชอบกินอะไรอย่างเดียวอย่างเดียว
ทำไมมึงจะจดทั้งร้านเลยไง
เห็นมึงสั่งเยอะ เอาอย่างเดียวที่แบบคิดว่ามันชอบที่สุดอะเปิดพร้อมกันถูกเอาไปเลยร้อยหนึ่งถ้าผิดมึงโดน
เอาเอาเอาเปิดก่อนเลย
ฟึบกะเพราหมู อะไร อะไรก๋วยเตี๋ยว อะไรก๋วยเตี๋ยว อะไรก๋วยเตี๋ยว
กูกินกูกินกูกินกูชอบตอนไหน เมื่อวานนี้กินอะไรเมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยว กูกินกะเพราวันไหน โอ้
โอ้เรียบร้อยนะครับ ไปก่อนครับก่อนครับ แล้วขนาด ข้อแรกกลับไปนะครับ อ้าวลบลบลบเดี๋ยวไปข้อที่สองกันต่อเลยครับตอนนี้ยังทำเงินไม่ได้สักบาทอะไรนะ
ลบทิปหน้า
ไปข้อที่สองนะครับอันนี้ตะกี้ถามไตไปแล้วว่าไตชอบกินอะไรเดี๋ยวตอนนี้ถามข้าวว่างน้องข้าวแฟนของไตไตเนี่ยชอบสีอะไร
รู้ดี
เฮ้ยเป็นไรอะ
ง่วงนอน นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยนะข้าวเขียนแล้วนะครับโอเคหนึ่งสองสามม่วงม่วงเย้ เย้ เย้ โอ้มาแล้วครับหนึ่งร้อยบาท
ไม่ล้างแค่ตัว
ได้แล้วครับหนึ่งร้อยได้แล้วไงหนึ่งร้อยบาท
ใช่ ไม่ได้ล้างแค่ตัวแล้วตอนนี้
เออล้างอะไรอ่ะ
น่าจะได้ล้างห้องเลย
ได้แล้วครับโอ้โหเดี๋ยวลบเลยลบเลยเดี๋ยวไปข้อต่อไปกันเลยครับผมอันนี้จะถามว่าของขวัญชิ้นแรกที่ไตไตซื้อให้ข้าวคืออะไรครับไม่ว่าจะโอกาสไหนก็เขียนให้เหมือนกันอะ พร้อมไหมครับอ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
กระเป๋า
อ่า
กระเป๋าเย้ เอ๊ะยิ้มหน่อยสิจ้า
ยิ้มละห้าร้อยลุงลองยิ้มอีกที ยิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อย
คำถามต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอันนี้จะถามน้องข้าวเวลาไตอาบน้ำไตจะเริ่มจากอะไรก่อน
เอาติเอาติ
เวลาไตอาบน้ำเนี่ยไตจะเริ่มจากอะไรก่อนหนึ่ง สองสาม สระผมสระผมเย้ เอ้ยเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับไอ้น้องหนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกันคือเรื่องอะไรครับ
ชิบหายแล้ว
อย่าแอบมองกันนะครับผมอย่าแอบมองกันนะครับนู่นน้องน้องข้าวไปแล้วนะครับเอาแล้วไอ้ไต กระทืบมัน เฮ้ยอยู่ปะเนี่ย กูเอาเกมมาเสิร์ฟให้ถึงที่บ้าน
เออใช่
อันนี้ไม่ต้องไปถ่ายที่ออฟฟิศ
เออดีแล้วแม่
เออมีเงินรางวัลด้วยเออ
เออ นี่รู้แล้วจำได้แล้ว
จริงปะ
แต่อีกภาคหนึ่งแต่ไม่ใช่ภาคไม่ใช่ภาคอันนี้
อ่า
เออ
มาหนึ่งสองสามพี่หน้าฟ้าอะไรของมึงเนี่ย ว้าวว้าวโอ้เรียบร้อยไอ้น้องเลย
มึงไปดูกูตอนไหนนาคอ่ะพี่นาคอ่ะ
เอาดูที่บ้านเนี่ย
แหม่ แหม่พลาดไปนะฮะข้อนี้แหม
พลาดครับพลาดที่เปิดบ้านไว้
อันนี้คำถามจะเริ่ม dark ขึ้นมาหน่อยนะครับไตไตเนี่ยก่อนที่มาคบกับข้าวเนี่ยมีแฟนมาแล้วกี่คนเคยบอกไหม
มองตาก็น่าจะรู้ใจ
โอ้ยเยอะเหรอ
เยอะ
เยอะเหรอ
ไม่เยอะ
อ๋อ เขียนยังครับ เขียนแล้วอันนี้คำถามเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับมาหนึ่งสองสามสองคนสองคนเย้
เอ๊ะไอ้โอ้โห
ชื่อน้องอะไรมั่ง
ฮะ
ชื่อน้องอะไรมั่ง
เฮ้ย
ฮะ
ต้องรู้ละต้องรู้ละต้องรู้ละ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับนี่เอาไปหนึ่งร้อยนี้จะถามกลับกันบ้างนะครับข้าวมีแฟนมาแล้วกี่คนก่อนที่มันจะคบกับไอ้ไก่
โอ้โห มันเต็มตารางไหมเนี่ย
เต็มตารางเลยอ่ะ พร้อมไหมครับหนึ่งสองสามเจ็ดคนแปดคน
ที่มาจีบเรานะผัวเขาทั้งนั้น
เยอะ เยอะ
ไป อันนี้ อีกคำถามหนึ่งนะครับไต๋ไต๋เอาน้ำตัวเองออกครั้งล่าสุดวันไหน เสร็จแล้วครับ นี่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยมันนึกยากขนาดนั้นเลยครับหนึ่ง สองสาม เมื่อกี้แหละ
ฮะ
เมื่อกี้ก่อน
ตอนนี้พี่จะมานอนดึบนอนดึบนอนดึบอยู่
เดิม
ก่อนกูมาตะแก โอ้ ดามเลย เมื่อกี้เลยล้างยัง
ล้างแล้ว
อ๋อล้างแล้วมาข้อสุดท้ายอันนี้ถ้าตอบไม่ได้นี่ ถือว่า อันนี้เลยนะเพราะว่ามันเป็นคำถามที่แบบพิสูจน์ความรักจริงๆไตกับข้าวเนี่ยมั่นกันวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร วันที่มั่นกันล่ะจำได้ผูกข้อไม้ข้อมือผู้ใหญ่อะเออเออ
จำได้โอ้โห ใครจะจำไม่ได้
เอ อ ของวันสำคัญเลยนะเว้ย
เชียวเชียวโอ้โห
ข้าวเขียนเสร็จยังครับวันเดือนปีเลยนะอ่า
เนี่ยเร็วนะเรียบร้อยเสร็จแล้ว
พร้อมไหม หนึ่งสองสาม สิบห้าหกหกหนึ่งสิบหกศูนย์หกหกสองเฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย
กลัวเดือนถูกปีถูก แต่วันที่ไม่ถูก
เออไปแล้วนะเจอกันเจอกันเจอกัน
เก็บกันไม่เก็บก่อนเหรอกูอะถูกนี่วันเดือนอะถูกปีอะถูกมึงอะมึงไปจำของใครมาดีกว่ามึงไปจำของใครมากูอะเนี่ยเนี่ยปี
ไป
ปีเดือนเนี่ยกูถูกแล้วไม่จำของใครมาเนี่ยเดือนหนึ่งฮะปีสองห้าหกหนึ่งมึงไปจำของใครมาไอ้เฮียนั่นก็อะไรก็ไม่รู้ห้องกูเลอะเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนเขาจ้างมาเก็บบ้านนะ
ห้องเพิ่งเก็บเมื่อคืนด้วย
เออ
Get on the rocket ship
ไต่ทำอะไร
เดี๋ยว
ดึบ
ดึบขา
เสร็จไหม
เสร็จเสร็จแล้ว
เอ้ย
ไปล้างไปล้างกัน
And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for lonely you, my dear.
พี่ตัว พี่ตัวพี่ ว่างไหมพี่รบกวนหน่อย อ่ารบกวนลงมาหน่อยพี่
อะอะไร
โอ้ยเนี่ยพี่เจพี่ มาเนี่ยว่างไหมพี่ว่างไหม มาเนี่ยพี่เจพี่ถ่ายถ่ายหน่อยพี่ถือกล้องถ่ายหน่อย นั่งนั่งนั่ง
อะไร
มีเกมมาเล่นวันนั้นที่พี่เกม
ถ่ายเสร็จแล้ววันนั้นน่ะ
ใส่ไปแล้วอ่ะพี่มาอันนี้
อุ้ยอุ้ยอันนี้ที่มึงใช้ไปเนี่ย
เอาเดียวกันเลยวันนั้นเกมเกมวันนั้นอ่ะวันที่พี่มาหาผมอ่ะมาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลืมลืมลืมไปแล้วเล่นอะไรนะปล่อยฉุบ
ไม่ใช่โทรหาแฟนพี่เอาพี่โทรหาแฟนพี่ก่อน
มันจะว่างไหมเนี่ย
ว่างอยู่แล้วแหละผมว่าพูดดีใจเย็น ดีพูดดีๆใจเย็นๆชอบอ่ะชอบชื่อว่ะพูดดีๆใจเย็น
เฮ้ยรับแล้วฮัลโหล
ผมมีเกมมาให้เล่นครับพี่เล่นกับพี่ตุ้ยเป็นเกมแบบกู้รักครับผมตอบให้เหมือนกันนะฮะถ้าตอบไม่เหมือนกันพี่ตุ้ยโดนลงโทษเริ่มเลยนะเมนูที่พี่ตุ้ยชอบกินคือเมนูอะไรครับ
ตอบตอบ
อ่ะ อ่ะครับพี่ทรายพี่ทรายตอบได้เลยครับพี่
ข้าวไข่เจียว
อ๋อข้าวไข่เจียว
อ้วนเขาชอบกินบะหมี่เกี๊ยว
ก็ชอบกินไข่
ชอบนะชอบกิน
ไปแค่นี้ไปแล้วนะ
เปิดเปิดแป้งก่อนเปิดแป้งก่อน แป้งไม่ได้วะ
มันออกมาแล้ว
อ๋อโอ้โห
มีกี่คำถามเนี่ย
อ่ะเข้าถามต่อไปพี่ทรายครับพี่ทรายชอบสีอะไรครับแต่เพิ่งตอบพี่เดี๋ยวให้พี่ตัวให้เขียนก่อนแล้วเดี๋ยวผมให้ตอบ
ชอบสีอะไรวะ
อ่าโอเคพี่ตัวตอบแล้วพี่ทรายครับเฉลยครับตอบเลยครับ
สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินค่ะ
เฮ้ยอุ้ยใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงอ่ะ
กูฟ้านะกูเขียนฟ้า
ฟ้าแต่คนละน้ำเงินไงมันใกล้เคียงกันเฉย
ไปแล้วนะ
อืมรีบไปไหนเราเนี่ยพี่ทรายครับของขวัญชิ้นแรกที่พี่ทรายซื้อให้พี่ตัวดีกว่า
อะไรวะคือที่อะไรวะ
โอเคครับผมพี่ทรายตอบเลยครับของขวัญชิ้นแรกที่ซื้อให้พี่ตัวคืออะไรครับ
กางเกงค่ะ
เสื้อ
เสื้ออะไรวะ
เสื้อทอมแอนเจอรี่อ่ะ
อ๋อลืมลืม
ลืม
ลืมมา
โอ้ย
หน้าเต็มแล้วพี่หน้ามันเต็มแล้วนะ
มันก็ทับได้นะแป้งอ่ะไอ้สัส
เฮ้ย
อุ้ย
แหมครับคำถามต่อไปครับพี่ตายครับเวลาที่พี่ตัวอาบน้ำพี่ตัวจะทำอะไรอย่างแรกครับ
กลัว
น่ารักก็อยากเอาไปเลี้ยงเลย น่ารักก็อยากเอาไปเลี้ยงเลย
ไม่ลูกแมวไอ้สัตว์
อ่าโอเคครับผมอ่ะครับพี่ตายตอบเลยครับ
นั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะ แต่ก็คือยังไม่อาบจะนั่งเข้าไปนั่งเล่นโทรศัพท์ก่อน
อ๋อข้างในมันชิวอะนะข้างในมันชิวอะดิเลยเข้าไปนั่ง
แปรงฟัน เล่นแปรงเล่นไปด้วยก็แปรงไปด้วย
ติดโทรศัพท์มาดิ
เอาเสื้อแล้วนะ
ติดโทรศัพท์มาดิเออติดโทรศัพท์อย่างเลย เออปากซีดเติมปากหน่อยเออเติมปากหน่อยเติมปากหน่อยพี่ตายครับหนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกันคือเรื่องอะไรครับอ่าอ่าโอเคครับผมตอบได้เลยครับ
Friend Zone ค่ะ Friend Zone ค่ะ Friend Zone ค่ะ
แฟนเดย์เอ้าไอ้เหี้ยจำชื่อเรื่องผิดไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย แฟนเดย์ไอ้เหี้ยมันคล้ายกันกูเรื่องนั้นแหละกูจะพิมพ์กูมันคือเรื่อง Friend Zone แหละ
อ๋อ
แต่กูจำชื่อเรื่อง
อ๋อ อืม ไม่มีที่ลงแล้วพ่อในหูไว้กรอกใส่หูด้วย
เฮ้ย
นะ
ออกยาก
อ่าพี่ตายครับ
ค่ะ
อันนี้คำถามพี่ต้วยมีแฟนแล้วกี่คนก่อนจะมาคบกับพี่ตายเหมือนนารูโตะนะ นารูโตะแผ่นตรงนารูโตะโอ้ยคิดเยอะโอ้ยกี่คนเนี่ยนิ้วนิ้วนับไปนิ้วตีนแล้วเนี่ย
อ่ะ
โอเคโอเคพี่ตายตอบได้เลยครับ
อ่ะ
ค่ะสองคนค่ะ
สองคนอ๋อคิดโลกสวยคิดดีของพี่
ฮะ เขา อ้วนก็มีตั้งห้าคน
เออ
แต่เขาไม่ได้บอก
แล้วแล้วแล้ว เคลียร์เองเคลียร์เองนะแล้วก็ไปเคลียร์เองนะ
อ้วนเขานับตั้งแต่ประถมแล้ว
แล้วตอนแล้วแล้วแล้วอ๋อแล้วแล้วกิ๊กตอนนี้กี่คน
ไม่มีไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ
บ้านกูจะไหม้เอานะ ไปโกรธพี่ปะเนี่ย
ไม่กดไม่กดหรอก
ขอ ขอโทษขอโทษนะ ปล่อยพี่ไปเถอะ
เหมือนเล่นไปแล้วใครกดลงอ่ะโอเคโอเคพอแล้วเสร็จแล้วพี่
ฮะ
เสร็จแล้วหมดแล้ว
กูคุยกับเมียกูก่อนนะ
ฮัลโหลพี่คำถามต่อไปเดี๋ยวผมไก่จะถามว่าพี่ตัวปล่อยน้ำออกเมื่อวันไหนเนี่ยผมก็เลยไม่เอาละพี่ตัวที่เพิ่งไปอาบอบนวดมาวันที่แล้วเนี่ย โอเควางละ โอเคโอเควางเรื่อง
ไอ้เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเจอกันพี่ตัวขอบคุณมากครับพี่ขอบมากขอบมากผมนะ
อะไรล่ะ
ขอบมากครับพี่ขอบมากผมขอบมากพี่เออว่างดีมากเลย
ไอ้ กูคุยกับเมียกูก่อน
เออขอบมากพี่ขอบมากครับขอบมากพี่ไปกลับบ้านอย่างไรปะ
ฮัลโหลไอ้ไอ้ไต่มันแกล้ง เขาไม่ได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลับไปเอาน้ำออกให้